ไอเดียอัปเดตวันนี้ครับแฟนคริกเก็ตไม่ต้องทนหิวอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่า Too Yumm เขามาแหกกฎในสนามกีฬา สร้างป้ายเชียร์กินได้ให้แฟนๆเชียร์ทีมโปรดแบบมีสไตล์ครับ และแอบเอาขนมเข้าสนามได้แบบเนียนๆเลยด้วย จะเป็นยังไงตามแหมดิมาฟังกันเลย รู้หรือไม่ครับคริกเก็ตคือกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งในอินเดียนะครับแฟนๆเนี่ยเต็มสนาม แต่เรื่องกฎของกินในสนามนั้นเคร่งครัดสุดๆเลยนะครับพกขนมเข้าไปเคี้ยวระหว่างเกมยังเสี่ยงโดนจับได้เลยนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปตอนเชียร์เกมครับแต่ Too Yumm ครับแบรนด์ขนมอบเพื่อสุขภาพจากอินเดียไม่ยอมแพ้ครับ แก้เกมด้วยแคมเปญ Too Yumm To Cheer สร้างป้ายเชียร์กินได้ไซส์บิ๊กเบิ้มครับทำจากขนมข้าวโพดอบกรอบรสชีสเค็มๆ หรือรสพริกเผ็ดซีซาร์หรือจะเป็นรสสาหร่ายหอมๆ ก็มีนะครับ พร้อมคำเชียร์สุดกวนอย่าง Gill Play Too Well and Look Really Yum ที่แฟนๆ ชอบใช้กันในสนามครับ รับรองใครถือป้ายนี้ได้เชียร์แบบเท่ๆ แถมยังได้กินขนมอร่อยๆ ไปด้วยนะครับ แคมเปญนี้ครับกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ไปเลยนะครับ เพราะมันไม่ต้องลงทุนเยอะแต่ได้ผลลัพธ์เกินคาดสุดๆเลยครับ